มาใหม่นะคะ เมื่อกี้ถ่ายแล้วคลิปเสียค่ะพี่ตา จะทำให้ดูใหม่นะ ตรงฝอยๆเนี่ยนะคะ ทำด้วยการที่ปักเข็มขึ้นนะคะ ปักเข็มขึ้น นะเนี่ยนะคะปลายเข็มขึ้นแล้วนะคะ ผ้าเขาก็หนามากนะ ก็พยายามหน่อยนะคะ มันก็จะทำยากนะ ขึ้นมาแล้วก็ปักเข็มลงค่ะ แถวแถวตำแหน่งเดิมเนี่ยนะคะ แถวตำแหน่งเดิมอย่างนี้นะคะ ปักเข็มลงนะ ดึงเข็มนะคะ เราก็จะเหลือด้ายไว้นะ ไม่ให้มันลงหมดนะคะ ทีนี้เราเอาอะไรสักอย่างคั่นเอาไว้นะ คั่นเอาไว้นะคะ คั่นเอาไว้ให้ด้ายมันอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ ให้ด้ายมันอยู่อย่างนี้ก่อนนะพลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับด้านหลังนะคะ แล้วก็มัดปุ่มค่ะ พลิกกลับด้านหลัง มัดปุ่มนะคะ มัดปุ่มไว้นะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้พลิกมาดูด้านหน้าเห็นไหม มันก็จะมีแง่งด้ายไว้อย่างนี้นะคะพี่ตาทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะ มันก็จะลำบากในการถ่ายคลิปนิดหนึ่งนะ ก็เพื่อนก็อดทนดูเอานะคะ ท่านไหนทำเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาดูคลิปนะคะ ก็ทำเอาเลยนะ นี่นะคะ เสียบเข็มขึ้นมา จิ้มเข็มลงไป ก็ระวังไม่ให้ด้ายลงหมดนะคะ เดี๋ยวนะพี่ตา เข็มข้างล่างก่อนนะ แล้วก็ดึงยากนะคะ เพราะว่าผ้าเขาหนาแล้วเข็มเขาก็สั้นๆอย่างนี้นะคะ พี่ตาก็จะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคั่นไว้ก่อนนะ แล้วแต่เพื่อจะหาอะไรได้นะคะ ในเคสนี้วันนี้พี่ตาหาได้ เป็นเข็มโครเชต์นะคะ อย่างนี้นะ แล้วพลิกด้านหลังกลับมานะคะ กัดด้ายไว้ค่ะ กัดด้ายไว้นะ นะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เขาเป็นแง่งเอาไว้อย่างนี้นะคะ นะ แล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จหมดแล้วเราค่อยมาตัดตกแต่งอีกทีหนึ่งทีนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัด ได้นะคะ ตัดได้ที่เรา ปักไว้ตรงนี้ค่ะ แต่แล้วเขาก็จะมีลักษณะเป็นฝอยๆนะคะ ฝอยๆ แล้วก็จะเป็นพี่ตาก็จินตนาการให้เขาเป็นเกสรของดอกไม้ไม้เลื้อยนะคะ ของเอื้องนะคะดอกเอื้อง เอื้องฟ้าสุราอะไรไงคะ นะคะเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สวยเนาะสวยเนาะถ้าทำยาวเกินไปก็คลิปออกนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ตาไปแอบคลิปเองนะคะเพราะเดี๋ยวคลิปในคลิปจะยาวนะคะ ก็จะได้ดอกเอื้องอ่ะ ฟังให้ดูดีๆนะ ค่ะ ก็จะได้ดอกลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ยาวไปนิดนึงเดี๋ยวพี่ตาแอบคลิปออกนะคะ